สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบปะทักทายกันสักครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้พี่มณฑาก็อยากจะมารีวิวนะคะ เสื้อคอจีนนะคะ สินค้าตัวใหม่เข้ามานะคะ เพื่อนๆค่ะรอสักครู่นะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามามั่งหรือเปล่าคะเนี่ย เราไลฟ์สดหรือยังคะเนี่ย <laughs> พี่พางงๆอยู่เนี่ย ตอนนี้ฉันไลฟ์สดหรือยังคะเนี่ย ขอดูก่อนนะ ทุกครั้งเลย เป็นการไลฟ์สดที่ฉุกละหุกนึกจะขึ้นก็ขึ้น เพื่อนจ๋า มีใครดูอยู่มั่งเนาะ เดี๋ยวหาแป๊บ อยู่10มองไม่เห็นเลยค่ะทุกคน มันไม่ขึ้นหน้าจอนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ไม่ได้อีกอ๋อคอมเมนต์ได้ นะคะ สนใจสินค้าติดต่อร้านได้ทาง LINE แอด นะคะ @KFT 1895แล้วก็มี F เดี๋ยวพี่มณฑาจะแจ้งให้ทราบนะคะ เดี๋ยวทางร้านเราจะเปลี่ยน ID Line เป็น ID Line Premium นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังใช้ ID Line นี้อยู่นะคะทุกคนค่ะ10 ล้านดวงใจเอาละค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ได้ยินชัดเจนไหมคะ ได้ยินชัดเจนไหมวันนี้เสียงพัดลมดังมากเขาเปิด พัดลมตัวนี้นะเนี่ย เปิดพัดลมตัวบนหัวอีกเสียงดังลั่นเลยไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงพี่มณฑาหรือได้ยินเสียงพัดลมพี่มณฑาไม่ค่อยอยากไลฟ์ที่ร้านเพราะแบบนี้แหละ อยากทำเป็นคลิปมากกว่า ขอบคุณนะคะ10 ล้านดวงใจนะคะ คือวันนี้นะคะพี่มณฑาก็จะมารีวิว จริงๆอะตั้งใจมารีวิวตัวนี้นะคะ แต่ว่าขอรีวิวตัวนี้ไปก่อนนะ ตัวนี้คือตัวนี้นะเป็นตัวที่พี่มณฑาบอกเลยว่าขายดีมาก เป็นเซ็ตขายดีเป็นงานขายดีของทางร้านมาสักตอนแรก ๆเลยนะคะ มาหลังๆสัก หลายเดือนเลยนะคะพี่มณฑาไม่ได้รีวิวตัวนี้เลย ไม่ได้รีวิวตัวนี้เลย ซึ่งตัวนี้สวยมาก เป็นคอจีนนะ เป็นผ้าลินิน100%คอจีนเนี่ยกระดุม1 2 3เป็นคอจีนเป็นโปโล เป็นโปโลเจาะแค่นี้ อันนี้จะทำแค่ไซส์38ทำไซส์38นะคะ38 40 42 44 38 40 42 44สั่งได้เลยนะคะค่ะหรือไม่ชอบลายนี้ก็ทักมานะคะเดี๋ยวจะส่งโอ้ยตาย เกิดอุบัติเหตุไม้เหล็กร่วงนะคะ ตัวที่ใส่อยู่ในหุ่นนี้คือไซส์38เล็กสุดไซส์38ไซส์เล็กสุดนะคะ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย ได้ยินกันหรือเปล่า เดี๋ยว test ของตัวเองดูก่อน ได้ยินไหมคะ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยได้ยินแหละ เดี๋ยวเปิดเสียงให้เรา โอเค คือตัวนี้นะคะ เป็นไซส์เล็กสุดไซส์38ไซส์38ไซส์38หมายถึงว่าไซส์38จะอธิบายลูกค้าฟังว่าไซส์38เราเรียกไซส์38เพราะว่าเราวัดจากไซส์ อย่างเงี้ยมาฝา ก็ได้38นิ้วคือ38ของผ้าไม่ใช่ลูกค้า38แล้วใส่ คือลูกค้าต้องไซส์เล็กกว่าซ้ำอก34อก32อก36อะไรประมาณนี้ได้ แต่ถ้า36พี่มณฑาว่าตึงๆไปอก34 32 33เนี้ยก็ใส่รุ่นนี้ได้ ส่วนความยาวนะคะ22นิ้ว ความยาว22นิ้ว แขนนะ ตัวนี้เป็นแขนลักษณะแขนบอลลูนลินิน 100% นะคะ แขนบอลลูนผ้าดีมาก ตัวนี้นะคะ ก็จะมีการผ่าข้างให้ด้วย เมื่อรุ่นก่อนๆพี่มณฑาโพสต์บ่อย แล้วก็ไลฟ์สดบ่อยกับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็จะชอบนะคะ ชอบเยอะมากลูกค้าซื้อซ้ำๆกันเยอะมากนะคะ แขน 15 นิ้ว แขน 15 นิ้ว ปลายแขน 11 นิ้วนะสำหรับไซส์ 38 เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ได้ติดมากนักนะไม่ได้รำคาญนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรำคาญก็นี่ได้เลยนะคะ ก็เปิดเม็ดนี้จะเปิดสักเม็ดหนึ่งก็จบ เปิดสักเม็ดหนึ่งก็จบ มันก็จะไม่รำคาญนะ ไซส์38นะ นี่ไซส์44อ่ะเพื่อนๆดูไซส์44นี่ไซส์44มีไซส์38 40 42 44เดี๋ยวพี่พาลองวัดไซส์44ให้ดูนะคะ ความยาว ไซส์44ยาว24นิ้ว ก็ในเมื่อมันมีจังหวะที่เพิ่มไซส์ความยาวก็จะเพิ่มขึ้น ส่วน 44 วัดจากตรงนี้เหมือนกันค่ะ จากซ้ายมาขวาแบบนี้นะคะ ได้ 22 นิ้วก็คือ 44 นะคะ ส่วนแขนก็คือประมาณเดียวกันคือ 15 นิ้ว 15 นิ้ว เดี๋ยวพี่จะวัดไหล่ให้ดูนะไหล่ก็ประมาณ 16 นิ้วของไซส์ 44 นะคะ ไซส์เล็กก็จะเล็กลงไปอีกนะ คือเสื้อตัวนี้มีข้อดีตรงที่ว่า ไหล่ไม่กว้างค่ะ ถ้าใครสนใจทักได้เลยนะคะ 790 ค่ะ รุ่นนี้ 790 ค่ะ ผ้าดีมาก และถ้าไม่ชอบลายนี้ถามพี่มณฑามาก็ได้ว่ามี พี่มณฑาได้รีวิวลงไปนะ ได้ลงรีวิวไปนะ พี่มณฑาได้ถ่ายรูปลงรีวิวไปนะในช็อตเนาะ ทรงเดียวกัน นั่นแหละสีตามนั้นได้เลยค่ะจะเอาสีตามนั้นก็ได้หรือชอบสีตามนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ไซส์ 40 เนี่ยไซส์ 40 เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าความยาวเท่าไหร่เนาะ ได้แล้ว ตะกี้ยาว22 นิ้ว พอ 40 ก็22 นิ้วครึ่ง 22 นิ้วครึ่ง เป็น 42 ตัวนี้นะคะ ดูว่าจะยาวเท่าไหร่ อันนี้จะแจกแจงไว้ให้หมดนะคะ ลูกค้าคะถ้าเข้ามาทีหลังก็ฟังให้จบ 23 นิ้ว ไซส์ 44 24 นิ้วฟังให้จบนะคะ จะได้ทราบถึงรายละเอียดของรุ่นนี้ แล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้สวย เนื้อผ้าดี เนื้อผ้าไม่เคยเปลี่ยนค่ะ เนื้อผ้าไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทรงสวย ทรงกระชับ ทรงดี ผ่าข้างคอสวยงานสวยลายสวยนะ 790 นะคะ สนใจก็ทักได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ทีนี้เดี๋ยวพี่พาก็จะมารีวิวงานตัวนี้แล้วนะคะทุกคนค่ะ อยากใส่หุ่นให้ดูเนาะ เดี๋ยวขอใส่หุ่นนิดหนึ่งนะคะทุกคนใส่หุ่นผ้าแล้วมันจะใส่หุ่นแล้วบางทีมันจะดู อันนี้ไม่เป็นไรนะผ้าไม่โป๊นะหุ่นแบบนี้ AI ไม่ว่านะหันหลังให้นะ เพราะว่าถ้าเป็นหุ่นพลาสติกนะขึ้นมานะ ไม่ผ่านเลยค่ะ ไม่ผ่าน AI เลยค่ะ โดนเลยเหลืองเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่หุ่นให้ดู อันนี้พี่มณฑาทำเป็นงานเซ็ตนะคะ ทุกคน เป็นงานขายงานเซ็ตนะ คอนี่ไม่ได้เป็นคอเต่าหรือคออะไรนะคะ เป็นใช้ผ้ากุ้นนะคะ คือตรงคอเราใช้ผ้ากุ้นคุ้นกลับ แล้วก็ใช้ผ้ากุ้นเป็นผ้าเฉลียงแลบขึ้นไปอีกประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไหลเลยทรงประมาณนี้ กางเกง หันหลังให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาใส่ให้ดูนะคะทุกคน ที่มันอาจจะแคบๆคับแคบนิดหนึ่งนะคะ ก็ตามสภาพ กางเกงมี2ไซส์นะคะ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ เดี๋ยวพี่มณฑาใส่ไซส์เล็กให้ดูแล้วกัน เพราะหุ่นนางแบบเราเล็กนะ นางแบบเราไม่ใหญ่ กางเกงตัวนี้นะคะ จะเป็นขอบด้านหน้า ซึ่งรอบนี้พี่มณฑาปรับชายขอบด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ ให้ต่ำลงนิดหนึ่ง เพราะว่าพี่มณฑาว่าช่วงก่อนมันค่อนข้างสูงไปนิดหนึ่ง ปรับลงมาประมาณครึ่งนิ้วเท่านั้นเองนะคะ นิดเดียวโค้งลงมานะคะ เป็นชายโค้งๆ ส่วนด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ปรับ เป้าให้แบบให้สวยขึ้นให้กระชับขึ้น ก็จะเป็นลักษณะแบบ ขอบ เป็นเอวยางยืดข้างหลังนะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ เป็นซิปด้านข้าง รุ่นนี้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เพิ่งตัดเสร็จ เย็บเสร็จ4ชุดนะคะ แต่เสื้อเป็นฟรีนะคะ เสื้อ42 เสื้อหน้าผ้า42หมดเลยนะคะ หน้าผ้าตรงนี้42ยาว22นิ้วทุกตัว ยาว22นิ้วทุกตัวนะคะ จากนี้มานี่22นิ้วมีกระเป๋าให้ นะคะ แต่ว่าพวกนี้ยังไม่ได้ตั้ง <laughs> ไม่ได้ทำกระเป๋า ยังไม่ได้ทำกระเป๋านะคะ คือทำเสร็จกระเป๋าตัวเดียว อันนี้ค่ะเป็นแบบนี้ คอก็ทำไมถึง เดี๋ยวลูกค้าจะว่า เอ๊ะ คอทำไมมันย้วยๆ คือเราต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ อันนี้มันเป็นคอนเซ็ปต์ คืออยากให้มันเป็นอย่างนี้ ตัดเป็นผ้าเฉลียงยาวๆเลยค่ะ แล้วมาวางแลบ จากข้างในแล้วก็เก็บด้านในไม่ต้องห่วงค่ะ งานเก็บเรียบร้อย แต่คอต้องการให้มันเป็นแบบนี้ ไม่ได้ต้องการให้มันเป็นคอเต่า หรือคอจีนนะคะ ไม่ได้ต้องการให้เป็นคอเต่าหรือคอจีน ต้องการให้เป็นคอแบบนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้ กระดุมหลังแบบนี้1เมตรนะ ส่วนเดี๋ยวจะมีกระเป๋าให้ ตรงนี้1ใบเหมือนกัน อีดาส่งนะคะ ยาว22นิ้วนะคะพี่มณฑาทำ21นิ้วครึ่งมามันครึ่งครึ่งกลางๆ ก็เลยทำไป22เลยนะคะ4ชุด ส่วนกางเกง นี่นะคะกางเกงเอวจะประมาณนี้ ถ้าใส่หุ่นผ้ามันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่หุ่นจริงๆ เห็นไหมคะ มันด้านหน้าท้องเวลาใส่นะตรงนี้มันจะกดลงมา ถ้าเป็นคนจริงๆอ่ะมันจะกดลงมาแบบเรียบอ่ะ มันจะมีตรงนี้ปกติด้วยมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดานะ มันจะต้องมีเนื้อถูกไหมคะ มันต้องมีเนื้อมีหน้าท้องออกมานิดหนึ่งเป้าประมาณนี้ค่ะ คือเป้าขึ้นนิดหนึ่งนะคะ จากที่ พิมพาปรับเป้านิดหนึ่งเมื่อวานพิมพาก็ใส่เนาะ เนี่ยเป้าหน้านะ เป้าหน้ารวมขอบอ่ะ12 เบ้าหน้ารวมขอบนะ ถ้าไม่รวมขอบอีก10เพราะขอบมันประมาณ2เบ้าหลัง ก็ประมาณ ไซส์เล็กก็ประมาณ28 เอวนะคะถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็ไซส์ใหญ่ไซส์ตัวนี้เป็นไซส์34ได้ยินหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเนี่ยได้ยินคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคน ไซส์ใหญ่เป็น34 36ใส่นะคะ34 36ใส่สะโพกนี้ได้ถึง44 44นะสะโพกได้ถึง44 44 45ไปเลยแหละ เพราะว่าพี่ตัดคุณผักตัดเผื่อนะ เดี๋ยวขอตัวนี้ อันนี้ไซส์เล็ก ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ พวกไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่นี้สะโพกได้ถึง46เลย คือเราเอาตึงๆนะเอาแค่ลูกค้าที่แบบว่าสะโพก42 44ประมาณนั้นนะคะใส่ได้อันนี้คือไซส์34 36ไซส์ที่2ไซส์แล้วพี่พ่อจะถามว่าเอ้ยคุณทานแล้วไซส์ที่1อ่ะไซส์ที่1คือไซส์เล็กสุดของทางร้านคือ30 32ใส่ได้ความยาว36นิ้วเท่ากันหมดนะคะพี่ทาทำ2ไซส์นะคะแต่เสื้อรอบนี้เราทำไซส์เดียวนะคะถ้าหากใครสนใจก็ทักได้นะคะเป็นงานเซต แบบนี้เลยนะคะเป็นเซตที่ใส่สบายเบาๆไหลเลยนะคะอันนี้นะคะเรามีสูทตัวหนึ่งสวยๆอย่างเงี้ยคลุมไปก็โอเคแล้วนะคะใช้เป็นสูท คลุมถ้าเราจะทำงานเราก็ใช้สูทคลุมก็โอเคแล้วเพราะว่าคอตรงนี้มันไม่ได้ตันและมันไม่ได้กว้างนะมันไม่ได้ตันไม่ได้กว้างนะคะข้างหลังก็จะเป็นยางยืดแล้วก็มีกระเป๋าพี่มณฑาติดซิปให้ทุกตัวนะคะ ติดซิปให้ทุกตัว ขาตรงๆที่มันแคบเนาะที่มันแคบมันก็ทำอะไรได้ไม่เยอะ ขาก็จะตรงๆแบบนี้อันนี้ไม่ได้รีด <laughs> ไม่ได้รีดเอาไปจะได้รีดก็ไม่ได้รีดนะคะรีดมากผ้าลินินโปแลนด์เกรดพรีเมียมทำไมเกรด ผ้าลินินโปแลนด์แบบแท้ๆเลยนะคะสวยมากผ้าสวยมากค่ะเนี่ยผ้าดีมากๆผ้าเนื้อกำลังดีไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไปนะคะสำหรับสีนี้พี่มณฑาเรียกสี กลีบบัว นะคะสีกลีบบัว ใครสนใจก็ทักได้เลยค่ะ ใครสนใจทักได้เลยนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ สำหรับเซตนี้ เดี๋ยวมาบวกก่อนนะ <laughs> สำหรับเซตนี้นะคะ เนี่ย มันเส้นนี้มันกางเกงมัน790อยู่แล้วใช่ไหมเอาตีว่า8นะคะ แล้วก็7 1,500 1,400 1,480 บาทนะคะ เส้นนี้1,480นะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมกี่คนเนาะ27 ล้าน 28 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้านดวงใจนะคะ นี่นะคะ1,480สำหรับ1,480นะคะสำหรับเซ็ตแขนกุดอย่างนี้นะคะ80เพราะมันอยู่ที่ตัวเสื้อ ถ้าตัวเสื้อมีแขนมันก็จะแพงขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นงานตัด เพราะนั้นงานตัดมันจะไม่เหมือนกับงานซื้อ ตรงนี้เห็นไหมคะ เรามีตะเข็บกระเป๋าเหรอคะ เราใช้ กระเป๋านี่เราใช้ลินินล้วนเลยนะคะทุกคน ถ้าลูกค้าบางคนบอกทำไมอ่ะทำไมแพงอ่ะ เออทำไมแพงกว่าคนอื่นไม่แพงแล้วนะคะ ราคานี้พี่มณฑาถือว่าพี่มณฑาทำถูกแล้วพี่มณฑาเคยไปสังเกตการมาแล้ว กระเป๋านะคะแล้วก็ใช้ผ้าลินินทำเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ใช้ผ้าลินินหมดเลยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ นะคะ790นี่งานสั่งนะคะพี่มณฑาสั่งงานนะคะ แต่งานสวยค่ะ แต่งานสวยอันนี้ก็บอกตรงๆเลยค่ะงานสั่งเราจะหวังตะเข็บไม่ได้นะคะ ตะเข็บมันจะเป็นเหมือนตะเข็บห้างนะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่มณฑาก็รีวิวเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาจะ ทำการไลฟ์สด เย็บ สีนี้ต่อค่ะ มันค้างอยู่เยอะเนี่ยอยากจะทำไม่หมด เพิ่งเจอว่าตัดกองอยู่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะทำตัวนี้ให้เสร็จนะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปจนจบไลฟ์นะคะ หากชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พี่มณฑาด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางร้านของเรานะคะร้านเราก็เป็นร้านที่ตัดเสื้อผ้าขายนะคะ รับตัดนะคะ ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ พี่มณฑาต้องขอโทษขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ บางท่าน เข้ามาแล้วแบบสั่งตัดแล้วมันยังไม่ได้สักทีมันบางทีมันมีคิวเยอะนะคะ ถ้าเรายังคุยกัน ไม่เคลียร์เนี่ยมันก็ยังตัดไม่ได้นะคะ แล้วก็ ลูกค้าที่บอกว่าพี่มณฑาขายในออนไลน์อยากมาที่ร้าน อันนี้ออนไลน์ค่ะออนไลน์100%เลยค่ะไม่ต้องที่ร้านพี่มณฑาจะอยู่อีกไม่เท่าไหร่ก็จะไปแล้วนะคะทุกคนคะเพราะฉะนั้นขอเป็นออนไลน์นะคะ รับรองถึงจะออนไลน์ยังไงก็ไม่ผิดไม่เพี้ยนค่ะ ถ้าบอกว่า100%ก็100%ถ้าผสมพี่มณฑาก็จะบอกตรงๆนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ ขอเวลาครึ่งชั่วโมงแต่ 17 นาทีก็หมดแรงแล้วค่ะ หายใจไม่ออกนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ